สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับใน The Secret วันที่ 51 และ 52 ผมสุขเกษมแพรมณีจาก SMI Canadian Focus My Forum สถานที่ที่จะสอน ให้คุณได้เดินทางในเส้นทางที่ปลอดภัยแน่นอนก่อนที่ทุกท่านจะจากโลกนี้ไปครับ วันนี้ก็มี 2 เรื่องก่อนที่จะเข้าเรื่อง The Secret ครับ ผมก็ได้ภาพข้อมูลอันหนึ่งจากเพื่อนใน Facebook ด้วยกันนะครับ ท่านเองก็ไปพบผู้หญิงคนหนึ่งเช่าบ้าน เขาอยู่ แล้วเจ้าของบ้าน เขาก็ บอกว่าวันที่ 10ผัดไปเนี่ยถ้าวันที่ 10เนี่ยไม่ให้นะออกไปเลย ผู้หญิงคนนั้นก็ร้องไห้ ท่านครับ คนเราเกิดมาเนี่ยควรจะให้โอกาสให้ความเมตตากันนะครับ เพราะว่าเวลาที่ เขาจะหากินทุกวันนี้ช่วงโควิดเนี่ยเข้ามาเนี่ย19เนี่ย มันทำให้คนหากินลำบากมากขึ้น ใครที่เช่าบ้านอยู่ก็จะมีความทุกข์ใจ ใครเป็นเจ้าของบ้านต้องเปิดโอกาสให้เขานั่นไป ให้เขาระยะหนึ่ง หรือไม่ก็ให้เขาอยู่ฟรีเลย ถ้าท่านมีตังเหลือเฟือนะ อีกข้อหนึ่งเหมือนกันเนี่ย ถ้าใครเป็นรัฐหากมีอำนาจจริงๆเนี่ย น่าจะยืดระยะเวลา หนี้ทั้งหลายค้างไว้เลย หมายถึงว่าค้างไว้เลย ไอ้ที่จะต้องผ่อนอะไรเนี่ย แปลว่าระยะเวลาที่คุณประกาศเนี่ย แล้วไอ้การงานลำบากเนี่ย แปลว่ามีผลต่อให้ยืด ออกไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในช่วงนี้ เรียกว่า แบบว่า ว่างกันไปเลย แล้วเดี๋ยวค่อยไปมีทำมาหากินได้ก็เริ่มไปต่อ แล้วต้องให้การสนับสนุนเรื่องแม้แต่ดอกเบี้ยต้องให้กันอย่างนี้ด้วยนะครับ ไม่ว่างั้นจะคนที่เป็นนักลงทุนก็ควรที่จะยอมตรงนี้ด้วยนะครับ คนที่มีเงินทุน คุณลองคิดดูดิ เวลาคุณรวยแค่ไหน เวลาคุณตายไปเนี่ย คุณเอาไปได้ไหมผมถามเถอะนะ เพราะฉะนั้นนี่คือข้อหนึ่งที่ว่าเราจะมีเมตตาต่อกัน เป็นมนุษย์เนี่ยต้องมีความเมตตาต่อกัน เหมือนกุญแจดอกที่หนึ่งกุญแจความรักและสำนึกคุณที่ผมสอนอยู่เนี่ย อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของที่เพื่อนในเฟซคุณก้อยท่านเองก็อยากจะออกจากเฟซมันก็จะมีคนเข้ามาถามนู่นถามนี่มาจุกจิกมาอะไร มาคือ ผมก็เลยบอกท่านว่าท่านก็ไม่ต้องไปโฟกัสสิ่งเหล่านั้น เพื่อนในเฟซเนี่ยมันมีทั้งคนที่ หลากหลาย เพราะฉะนั้นเรา ให้ความสนใจแก่คนที่เขาสนใจเรา แล้วเราสนใจในสิ่งที่เราชอบนะ เพราะงั้นเวลาที่คุณก้อยได้ ลงภาพใส่บาตรทำบุญโอ้โห ผมยังได้อนุโมทนาด้วย เพราะงั้นผมก็เลยแนะนำท่านไปว่าให้โฟกัสไปสิ่งที่ตรงที่ว่าเรามีความสุข อย่าไปโฟกัสใส่ใจกับคนที่เขาไม่เห็นค่า เราไม่ต้องให้ราคาเขาอะแต่เราอะขอบคุณเขาได้ ขอบคุณเขา ที่ทำให้เราเห็นอารมณ์หนึ่งที่เราให้เกิดความรู้สึกว่ามันมีการรู้ว่า อารมณ์ไหนเป็นอารมณ์ที่เรา จะกวาดทิ้งออกไปนะครับ วันนี้ก็เคยเข้า ก่อนเข้าเรื่อง The Secret ก็เล่าเรื่องประสบการณ์ชีวิตให้ฟังจาก ภายนอกอย่างนี้ครับ เรื่องวันที่51ท่านบอกว่าอย่าสงสัยนะ คือไม่ต้องสงสัยหรอกว่าไอ้กฎแรงดึงดูดเนี่ยมัน จะใช้ได้ดีกับทุกคนไหม มันใช้ได้ดีอยู่แล้วเพราะว่ามันเชื่อมต่อกับตัวท่านเอง อย่างไรก็ตามกฎเนี้ย ถ้าจะใช้ง่ายๆก็ดูง่ายๆจากการที่คุณใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ด้วยความสุขเต็มที่หรือเปล่า อีกประการหนึ่งคือสามารถที่จะใช้ จากที่ว่าคุณมีการให้อะไรออกไปไหมครับ เนี่ยการให้ออกไป นะให้อะไรออกไปให้ออกไปให้ออกไป แล้วคุณจะพบความสุขนี่มันเป็นตัว The Secret เคล็ดลับเลยนะ อีกอย่างหนึ่งเรื่องของความเจ็บปวดความเศร้า มันไม่ได้ช่วย โลก ได้ เช่นกันถ้าคุณไปพูดถึงเรื่องความโศกความเศร้าความเจ็บปวดความสิ่งไม่ดีมันช่วยโลกไม่ได้ แต่ ถ้าคุณใช้ชีวิตอย่างล่าเริงสุขสนานแจ่มใสสติปัญญาด้วยเมตตาเนี่ยด้วยการเข้าไปอันนี้มันยก เรียกว่ายกชีวิตยกโลกนี้ได้ คุณก็จะเห็นว่าเนี่ยคนเนี่ย มีความที่ว่ามีความต้องการที่ทะยานอยากกันมากเวลา เขาสร้างบางสิ่งบางอย่างแต่เขาไปทำลายบางสิ่งบางอย่างเพราะงั้น คุณเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ยคุณเองจะต้องโฟกัสเรื่องนี้ให้มากๆนะถึงจะช่วยยกระดับโลกให้มัน เป็นสันติสุขได้อีกเรื่องหนึ่งวันที่5อีกข้อหนึ่งวันที่52นะครับ ท่านบอกว่า ถ้าคุณ มองเห็นภาพในหัวคุณเป็นภาพที่เคลื่อนไหวหรือเป็นจินตภาพ เรียกว่า visualization คือมีการมองภาพให้เห็นแล้ว ในขณะนั้นนะ แล้วปรากฏว่ามันก็ไม่เห็นเกิดขึ้นตามที่คุณภาพนั่นเลยนั่นท่านก็บอกว่า ขอให้คุณใส่ใจเพิ่มขึ้นนั่นเองใส่ใจเข้าไปใส่ใจเข้าไป บางทีคุณจะอาจตระหนักรู้ได้ว่า คุณเองก็ไม่ได้ดูว่าสิ่งที่คุณคิดอะไรคุณพูดอะไรออกไป และคุณได้ทำอะไรลงไป สิ่งที่คุณพูดคุณคิดคุณทำนั้นน่ะคุณได้บอกไปที่ จักรวาลแล้วจักรวาลก็จะแสดงสิ่งที่คุณคิดคุณพูดคุณทำ กลับมาให้คุณเพราะงั้นคุณก่อนที่คุณจะคิดพูดทำคุณต้องเคลียร์ก่อนคุณต้องแสดงให้เห็นตัวคุณเองต้องมองออกแล้วเอ๊ะคิดพูดทำนั้นน่ะ มันชัดเจนไหมถึงจะแสดงตรงนั้นมาแล้วเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ผมเองสอนเรื่อง5กุญแจมหัศจรรย์นะครับผมทำเรื่องนี้มา ผมการันตีเลยครับถ้าใครเรียนนะครับใครเรียนนะครับคุณจะเดินอยู่บนเส้นทางที่ปลอดภัย แน่นอนครับก่อนที่คุณจะจากโลกนี้ไปคุณเติมสิ่งดีๆเข้าไปให้จิตวิญญาณคุณนะครับ ตั้งแต่เล็กผมเกิดมาผมก็จะเห็นคนก็ดื่มเหล้าดื่มสุรา คุยเล่นการพนัน พอเอาจริงๆแล้วมันแค่เพลิดเพลินไป มันเอาอะไรไปไม่ได้เลย ไอ้สิ่งเพลิดเพลินก็เพลิดเพลินไปแล้วแต่วันนี้ถ้าคุณเอา5กุญแจมหัศจรรย์ใส่ลงมาในใจผมการันตีโรงเรียนการันตีเลยว่าคุณเปลี่ยนแปลงตัวคุณไปในทางที่ดีแน่นอนครับ ก่อนจากไปอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม การแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดีนะครับ สัพพะทานัง การให้สิ่งต่างๆ ธรรมะทานังการให้ ธรรมะ ชนะนะครับ โชคดีทุกท่านครับ อยู่ว่างๆไม่ค่อยออกไปไหน ทำสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาทำใจดีๆมองย้อนกลับไปที่ผ่านมาว่าชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยฉันบกพร่องอะไรและวันนี้แก้ไขได้ พรุ่งนี้ดีแน่นอนครับ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโควิดครับสวัสดีครับ